ปฏิบัติธรรม7 วัน
อืม
กับอ97
อืม
แล้วก็ ที่ปู่เจ้าแม่ตะเคียนให้ปู่
อืม
ก็เข้าเต็มๆนะเลข เจ้าแม่ตะเคียนไปให้ในช่วงปฏิบัติ
ค่ะ7 โมงครึ่งแล้ว
แล้วก็ไอตัวสามตัวนั้นเนี่ยเราจะมองมันเป็นตัวเล็กนิดนึง
เต็มๆเลยนะ อืม
มองไปเห็นเป็นเลขสี่เลขห้าเลขสาม ก็ไม่แน่เลขสามเราอาจจะเป็นเลขแปดเราก็ไม่รู้ล่ะ
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นเส้นเป็นอะไรมันไม่ค่อยชัดใช่ไหม
จ้ะ
แต่มันดูไปลักษณะเหมือนเลขสามก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเลขสามนั่นแหละ
อืม
ปู่ก็เลยให้ไปอย่างนั้น
ปู่ก็เลยให้ไป453
อืม
กับ57นะปู่เนาะ
อืมอืม
ค่ะ
แต่57เนี่ย มันจะชัดมาก
ชัดมาก
อืม
57เนี่ยปู่ยังถ่ายไว้
ปู่ในโทรศัพท์ก็มีเห็นถ่ายไว้อยู่
มี
แล้วงวดนี้ปู่ฝันดีบ่ฝันต่องวดหรือยังเนาะค่ะ
ก็เมื่อคืนนี้เองเนาะ
ครับ
ปู่ก็ฝันว่าเหมือนว่าจะมีการสร้าง อะไรไม่รู้เนาะกลาง เหมือนศาลาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมีพระมีอะไรเยอะอยู่ แล้วในกลุ่มผู้ที่สร้างร่วมกันเนี่ยมีถอดเสื้อกันทั้งหมดและรู้จักกันด้วย
อืม
ในคนในหมู่บ้านนี้แหละ แต่ว่าที่สร้างไม่ใช่ในหมู่บ้านนี้นะ มันกลางหุบเขา กลางหุบเขาทีนี้พอสร้างไปสร้างมาเหมือนกับ มีการขัดแย้งกัน ก็แยกกลุ่มกัน เพราะไอ้คนไม่รู้จักเขาก็อยู่ตามเขา สร้างอะไรทำอะไรไอ้เราสี่คน ก็แยกออกมา ถอดเสื้อกันทั้งนั้น ปู่มีปู่แล้วมีคน บ้านทางนู้น บ้านทางนี้ทางนี้ อีกคนทางนู้น ก็เอาเมื่อเขาไม่ให้เราไปสร้างร่วมกันเราก็มาอยู่ด้วยกันสี่คนนี่แหละ เราก็มาช่วยกัน ขุดถนนทำถนนไปเข้าศาลาอะไรอย่างนี้นะ
อืม แล้วปู่ตีความฝันว่ายังไงเนาะแบบนี้เนาะ
ปู่ทีนี้ปู่ก็เหมือนกับเราเป็นหัวหน้าเขาก็เลยไปโอบไหล่อีกคน
อืม
เหมือนกับอ้อนกันเนาะให้อยู่ร่วมกันเราอย่าแตกสามัคคีกันนะ
จ้ะ
อะไรเงี้ยเราจะสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน ก็โอบกอดเงี้ย ทำโอบกอด ปู่เลยคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ มันเหมือนว่าเราสาน บุญสานบารมีขึ้น และในฝันมันสร้างบุญอยู่แล้วคือทำถนนทำอะไรศาลา หรือว่า ถ้าเราก่อนที่เราจะสร้างมันก็ต้องมีปัจจัยใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าไม่มีปัจจัยเราก็สร้างอะไรไม่ได้ใช้แต่พละกำลังมันก็ได้แค่นั้น
จ้ะ จ้ะ
ปู่ก็เลยมานั่ง ตื่นมาเนาะมานั่งพิจารณาดูความฝันก็ประมาณตี 2แล้วล่ะ ตี 2เสร็จ ถ้าท่านจะให้เป็นตัวเลข หรือเป็นอะไรสักอย่าง ปู่คิดว่าสี่คนมันก็เลขสี่เนาะ
จ้ะ
สี่คนเลขสี่
ใช่ ไปโอบกอดมันก็เลข9ใช่ไหม
อืม
เลข5
อืม
ก็ตามนี้
จ้ะตามที่ปู่ให้แล้วเนาะ ค่ะ
โอ้
เพราะมันแปลก
นี่ตามนี้เลยเนาะปู่
แล้วว่าฝันก็ไม่ยาวด้วย
ครับปู่เขียนให้แล้ว
ก็มีพระด้วยไง มีพระเหมือนท่านเป็นประธานดูแลการสร้างกันเลยเยอะ ในหุบเขาเขา
อืม
อืม
ป่ากลางเขา แล้วเราก็ถอดเสื้อด้วย ถอดเสื้อกันนั่นแหละทำงานเหมือนคนโบราณนั่นแหละ
จ้ะ อืม
ครับขอดูตัวเลขหน่อยนะครับ FC ครับ
จะเป็นตัวนี้แหละ ต่องวดไป ฝันต่องวด
ฝันต่องวดเนาะปู่ใช่ไหมคะ
ปู่ตีผิดตีถูกก็ไม่รู้ละ
ฝันต่องวดประมาณนี้
ใช่แล้วน่าจะให้ ลาภให้โชคต่อเนี่ย ก็เราก็เอาที่หวยฮานอยบ้างลาวบ้าง
จ้ะ
ครับอันนี้เลขปู
ปูยังจะกลับไปที่ต้นตะเคียนอยู่ไหมครับ
ก็ไม่เห็นเขาสื่อมานะ ถ้าปูไปก็เหมือนว่าปูโลภแล้ว
อ๋อครับ
อืม
เพราะเราไม่ได้ตั้งใจไปเป็นแบบนั้น
จ้ะ
เราตั้งใจไปปฏิบัติเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพื่อไปแผ่บุญไปกุศลให้เขา แต่ถ้าเขาบอกเนี่ยปูถึงจะไป ถ้าเขาสื่อมาว่า
อืม ถ้าเขาสื่อมา
ใช่
ตอนนี้ยังไม่ซื้อมาเลยปู่
ไม่เลย ไม่สื่ออะไร
อืม
ใจก็มีแต่เขาจะมาเนี่ย
จะมาที่นี่
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ดวงจิตวิญญาณมีแต่จะมาทาง มาหาปู่ที่นี่
งวดนี้น่าจะเป็นงวดที่ ติดกันนะครับ งวดที่สองนะครับงวดที่สาม
มันเหมือนว่าที่เราไปอ่ะเมื่อคืนอ่ะ คล้ายๆว่าเหมือนเราอยู่
ที่กระท่อมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ มันเป็นอย่างนั้นนะ ใจเขาไม่ได้สื่อว่า ต้องให้ปู่ไป อะไรตรงนั้นอีกแล้ว
อ๋อครับ
เหมือนหลวงปู่ท่าน ไม่ได้สื่อมาก็
สวัสดีครับ
ที่ไหนนะที่หลวงตา
หลวงปู่อ้วน
หลวงปู่
อ๋อ
อืมครับ
วัดบ้านกลางใช่ไหมหลวงตา
มันเหมือนใช่
ปู่
อยากจะไปนู่นเลย
อืม
ก็ว่าหลังปีใหม่
วันหลังปีใหม่
ดูก่อนเดี๋ยวจะ บอก ลูก ทางแอดทางนี้
จ้ะ
ถ้าจะพร้อมเมื่อไหร่ก็
ค่ะ
เราค่อยคุยกัน
อืมหลังปีใหม่ใช่ไหมคะปู่
หลังปีใหม่
อืม
เหมือนท่านจะให้ไปทางนี้อีก
อ๋อ
เพราะใจเราสื่อไปอย่างนั้น ก็ตามนี้แหละ
โอ้ อันนี้ที่ปู่เขียนไว้ทั้งหมดเลยปู่นี่
ใช่
อ๋อ
ในเสาก็มีเขียน
อ๋อเขียนไว้ในเสาด้วยอ๋อ
ในเสา
อ๋อในเสาด้วยบอก
ในเสาก็มี
อ๋อเขียนไว้ในเสาหรือ
ในเสา
เสานะครับ
ครับ
ตรงไหนเนาะเสาเนาะ
ตองงวดเลยนะครับ FC
อืม
ฝันตองงวดอ่ะ
อืม
แคปหน้าจอแคปแคปแคปอ่ะ แคปหน้าจอนะครับ FC อ่ะเดี๋ยวตั้งให้
แล้ว
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
ฝันเมื่อคืนโอ้พอดีเลยตัวนี้
ฝันเมื่อคืนเลย
พอดีเลยพอดีเลยครับ
มันว่าไปในทางโชคนั่นแหละ
พอดีเลยมา
งวดนี้งวดที่ 3แล้ว
พอเรา
วันนี้ก็งวดที่3แล้วครับ
ปู่ไม่ได้เขียนเลขงวดที่แล้วให้ดูเนาะ ว่าได้อะไรบางที่ FC ยังไม่ได้เห็นอ่ะ
เคยเดี๋ยวตามความฝันปู่ต่อนะครับคุณผู้ชม
เขียน เนี่ย
ครับผมครับท่านผู้ชมเดินตามความฝันของปู่นะครับปู่อนุชิตครับผม
อันนี้งวด ข้างบน
งวด
งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้
อ๋อ
เนี่ย
โอ้งวดที่ผ่านมา
นี่งวดที่ผ่านมาเข้า
เนี่ย
อ๋อ 57
57 ตรงๆ
57กับ
ตัวนี้เขาตีเป็นเลข8เลข3
ตรงๆเลยนะครับ
8
แต่
ครับ
กับ3ตัวเดียวกัน
เขาก็ได้ล่างบนด้วย
อ๋อ
เขาตัดเลย
เอาแต่เล่น3กับ8 มันคล้ายกันเนาะครับเนาะ
ตัดเล่น
ครับ
งวดที่แล้วนี่57ตรงๆนะครับคุณผู้ชม บ่ต้องกลับเนาะ
ปิดไฟ มีไฟโทรศัพท์
ไม่ผมบ่
เมียน
ขึ้นนะ
งวดที่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลับเลยนะครับผมตรงๆเลยนะครับผม57นะครับผมวันนี้เรามาตามความฝันตามต่อนะครับผมของ
งวดที่3ครับนี่
ปู่อนุชิตนะครับผม
งวด
ทีนี้จะ
หลังจากที่ไปปฏิบัติ ก็เข้ามาเต็มๆงวดที่3เลยนะครับ
ครับผม
ก็น่าจะ
สามงวดซ้อน
สามงวดซ้อน
โอ้ต่อไปงวดที่สี่ใช่ไหมครับ
อันนี้งวดที่3
โอ้ต่อไปงวดที่สาม
ครับ
คือได้มาแล้วสองงวดเนาะ
ครับผม
ได้มาแล้วสอง
งวดที่
ไม่
งวดนะครับ
3 นี่คืองวดของวันที่30
ก็ให้มาแล้ว
ธันวาใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
งวดวันที่30นี้เดี๋ยวเรา
แนวทางนะครับ
ให้ปู่เล่าความฝันให้ฟังก่อนเนาะ
มันก็จะหาแนวทางวิจารณญาณเอาเด้อ
ครับครับ
ครับ
ตัวนี้ที่ปู่ฝันเมื่อคืนนะ
ข้างล่างของปู่ ฝันเมื่อคืนนี้
แล้วแต่
ปู่เล่าความฝันให้ฟังหน่อยได้ไหมครับนิดหนึ่ง
ก็ฝันว่า ปู่ได้ไปสร้างศาลาเนาะ
ครับ
สร้างศาลากลางหุบเขากลางป่ากลางเขานี่แหละ
ครับ
แล้วก็จะแบ่ง กลุ่มกันสร้างกันทำถนนด้วยทำศาลาด้วย
ครับ
ก็จะมีพระ หลายรูปแหละ เนาะ
ครับ
มีพระหลายรูปแหละ
ครับ
ที่ท่านเฝ้าดูแลการสร้างอยู่ ทีนี้ไอ้คนสองกลุ่มมันแตกคอกัน
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยเยอะแต่กลุ่มของพวกเราเนี่ยที่ปู่ไปร่วมด้วย
ครับ
มันมีอยู่แค่4 คน
อืม
4 คนทีนี้ก็ บางคนก็ถอดใจบอกว่าไม่อยากจะช่วยไม่อยากจะสร้างเอาทำเถอะปู่ว่า
ครับ
สร้างเถอะเราจะได้บุญได้กุศลด้วยกันถ้าเขาไม่ให้เราไปร่วมสร้างศาลาเราก็สร้างถนนเอา
ครับ
ก็ช่วยกันขุดถนนน่าจะประมาณนี้
ครับ FC มาดูนะครับนี่เลยครับอ่ะ ตัวเลขที่ว่าปู่เขียนไว้ในเสาแล้วนะครับฝันเสร็จก็ตื่นมาก็มาเขียนไว้ในเสาตรงงวดนะครับ ตื่นเช้ามาก็เขียนไว้ในเสาแล้วนะครับ549เลยนะครับ FC 549นะครับ บางทีอาจจะเป็นเลขประจำวันก่อนก็ได้เด้อ549นะครับปู่ได้นะครับ549 549แคปหน้าจอ549นะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆสาธุสาธุ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม ถ้า ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม